สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนศรีจอมทองทุกคน ในวันนี้นะคะ วิชาภาษาไทย พบกับคุณครูวันรุ่งนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องคำกริยา ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยนะคะ อ้าว ก่อนอื่น เรามาทำความรู้จัก กับความหมายของคำกริยากันก่อนเลยนะคะ คำกริยาหมายถึงคำที่แสดงอาการ การกระทำของคน สัตว์ สิ่งของ ซึ่งเป็นประธานในประโยค เพื่อให้ทราบว่าประธานทำอะไร มีกริยาอาการอย่างไร ซึ่งนักเรียนฟังแล้วนักเรียนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่เดี๋ยวคุณครูจะนำเสนอตัวอย่างคำกริยาที่นักเรียนอาจจะเคยได้ยินแล้วก็คุ้นเคยมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ตัวอย่างคำกริยา คำที่หนึ่ง หกล้ม คำที่สอง จับ คำที่สาม คลาน คำที่สี่ กิน คำที่ห้า เขียน คำที่หก ขี่ คำที่เจ็ด เก็บ คำที่แปด กระโดด คำที่เก้า ขับรถ คำที่สิบ เตะ คำที่สิบเอ็ด กอด คำที่สิบสอง ตัด อ้าว หลังจากดูตัวอย่างไปแล้ว คุ้นเคยบ้างไหมคะ ว่าคำที่คุณครูนำเสนอนั้น มันก็คืออาการที่เราทำ เช่นนักเรียนเตะฟุตบอลใช่ไหมคะ เตะก็เป็นอาการที่นักเรียนทำใช่ไหมคะ อ่ะ น้องกอดตุ๊กตา ดังตัวอย่างในภาพก็คืออาการที่เรากอดอะไรบางอย่างไว้ใช่ไหมคะ ใช้มือโอบไว้ ตัดนะคะ ก็คืออาการที่นักเรียนใช้กรรไกรตัด มันไม่สามารถทำเองได้ถ้าไม่มีผู้ทำ ซึ่งผู้ทำเราก็เรียกว่าประธานในประโยคนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เราลองไปดูตัวอย่างคำกริยาในประโยคกันบ้างนะคะ อ้าว ตัวอย่างของคำกริยาในประโยควันนี้ ที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนดู คำแรกก็คือคำว่ากินนะคะ ประโยคที่ว่าฉันกินข้าว ฉันเป็นประธาน ประธานก็คือผู้ที่กระทำ ประธานกระทำอะไร ประธานก็คือกิน ฉันเป็นประธาน ฉันกิน กินก็คือคำกริยา ฉันกินข้าว ข้าวเขาเรียกว่าเป็นส่วนขยาย เพื่อทำให้ประโยคนี้สมบูรณ์ ถ้าเราจะบอกว่าฉันกินเฉยๆ ก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะกินอะไรล่ะ เพราะฉะนั้นต้องเติมส่วนขยายเข้าไป เพื่อให้เข้าใจว่าอ๋อ ฉันซึ่งเป็นประธานทำกริยาคือทำอะไรล่ะคะ ก็คือทำการกิน กินอะไรดีก็คือกินข้าวนั่นเอง บางทีเราอาจจะแต่งเป็นประโยคใหม่ว่า น้องอ่ะน้องก็คือประธานใช่ไหมคะลูก กิน กินก็คือกริยา เปลี่ยนจากคำว่าข้าวเป็นน้องกินขนมก็ได้ เพราะฉะนั้นคำว่ากินเป็นคำกริยา แต่จะใช้กับส่วนขยายคำอื่นๆก็ได้นะคะ อ้าว มาดูคำกริยาคำต่อไปกันบ้าง คำว่าจับที่คุณครูยกตัวอย่างวันนี้ เช่น ตำรวจ ตำรวจเป็นประธานใช่ไหมคะ ตำรวจทำอะไรล่ะคะ ตำรวจทำกริยาก็คือตำรวจจับ จับใคร จับผู้ร้าย ผู้ร้ายก็คือเป็นส่วนขยาย อ่ะ ตัวอย่างต่อไป พ่อ พ่อ พ่อทำอะไร พ่อเป็นประธาน พ่อจับ จับเป็นคำกริยา พ่อจับอะไรคะ พ่อจับปลา นะคะ อ้าว ต่อไป นักเรียนเตะฟุตบอล ใช่ไหมคะ นักเรียนเป็นประธาน เตะเป็นกริยาที่นักเรียนทำ ก็คือนักเรียนกำลังเตะ เตะอะไร เตะฟุตบอล ฟุตบอลเป็นส่วนขยาย อ่ะ ต่อไป ฉันตัดกระดาษ ฉันเป็นประธาน เพราะฉันกำลังทำกริยา คือทำอะไรคะ ทำการตัด ตัดอะไร ตัดกระดาษ กระดาษเป็นส่วนขยาย ตัวอย่างต่อไป กริยาคำว่ากอด หนูดี หนูดีก็คือชื่อของเด็กหญิงคนนี้ในภาพนะคะ หนูดีกอดตุ๊กตา หนูดีเป็นประธาน หนูดีทำอะไรก็คือหนูดีกอด กอดก็คือเป็นคำกริยา ตุ๊กตาเป็นส่วนขยาย หนูดีกอดตุ๊กตา อ่ะ คำต่อไป ขับรถ อ่ะ พ่อขับรถ พ่อเป็นประธานนะคะ พ่อทำอะไรคะ พ่อขับรถอยู่ ขับรถเป็นคำกริยานะคะ อ่า หลังจากที่ได้ดูทั้งตัวอย่างของคำกริยา ได้รู้แล้วว่าคำกริยานั้นก็คือคำที่แสดงอาการต่างๆที่คนเราทำหรือสัตว์อาจจะทำนะคะ ต่อไปก็ถึงภาระงานของนักเรียนบ้างนะคะ ภาระงานของนักเรียนในวันนี้ คุณครูก็จะมอบหมายให้นักเรียนทำใบงานเรื่องเกี่ยวกับคำกริยานี่แหละค่ะ ซึ่งคุณครูมีตัวอย่างให้ดูตรงนี้แล้ว แต่จะให้นักเรียนทำโดยจะส่งใบงานให้นักเรียนทำในกลุ่มของห้องเรียนของนักเรียนนะคะ โดยนักเรียนนำคำกริยาที่คุณครูกำหนดให้ลงมาเติมในประโยคให้มันถูกต้องเหมาะสม นะคะ โดยนักเรียนสามารถที่จะ ลากคำที่อยู่ในกรอบที่นักเรียนคิดว่ามันถูกต้องเอามาวางในช่องว่างตรงนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมส่งให้คุณครูแต่ละห้องเรียนตรวจด้วย และสำคัญมากๆ เขียนชื่อตัวเองด้วยนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะได้คะแนนเต็มจากการทำใบงานในครั้งนี้นะคะสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทย คุณครูก็มีเรื่องที่จะมาให้ความรู้กับนักเรียนเท่านี้อ่าเอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ